อะไรบ้างที่สามารถทำประกันภัยได้ วันนี้มารู้กันว่าสิ่งไหนสามารถทำประกันภัยได้ 1. ทรัพย์สินหมายถึงสิ่งของที่สามารถตีมูลค่าเป็นตัวเงินได้ เช่นรถยนต์บ้านหรือทรัพย์สินอื่นๆ ไม่ใช่เป็นมูลค่าทางจิตใจ เช่น พระเครื่องของสะสม วัตถุโบราณ ไม่สามารถเอาประกันภัยได้ 2 ก็จะเป็นเรื่องของชีวิต เช่นการประกันชีวิต แม้จะเป็นเรื่องของบุคคล แต่ก็สามารถประเมินเป็นมูลค่าตามฐานานุรูป ซึ่งจะเป็นข้อกำหนดของการทำประกันภัย เรื่องของร่างกาย เช่นการประกันอุบัติเหตุ การประกันการเดินทาง เรื่องของสุขภาพ ก็จะมีในเรื่องของการประกันภัยสุขภาพ การประกันภัยโรคร้ายแรงต่างๆ 3 จะเป็นเรื่องของรายได้ รายได้ในที่นี้หมายถึงรายได้ประจำ การประกันภัยรายได้ คือการสร้างหลักประกันทางด้านการเงิน หากผู้ประกันภัยไม่สามารถทำงานได้ หรือสูญเสียรายได้ชั่วคราว เช่นประสบอุบัติเหตุ หรือเจ็บป่วย ก็จะมีในหัวข้อการชดเชยรายได้ของผู้เอาประกันภัย และ 4 เป็นเรื่องของความรับผิดตามสัญญาต่อบุคคลภายนอก ประกันภัยตัวนี้มักจะเป็นในเรื่องของสถานบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร หรือร้านค้าหรือสำนักงาน ในกรณีที่ลูกค้าหรือบุคคลภายนอก เกิดประสบอุบัติเหตุภายในอาคารที่เอาประกันภัย หรือมีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุอันเกี่ยวเนื่องจากกิจการหรือธุรกิจของผู้เอาประกันภัย